นิมนต์พระอาจารย์ท่านเจิมนะครับป้าย นะครับป้ายศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับตำบลจระเข้เผือกนะครับหลังจาก เจิมป้ายเสร็จแล้วนะครับก็จะติดตั้งป้ายนะครับพอหลังจากติดตั้งป้ายเสร็จแล้วก็จะเป็นการเคารพธงชาตินะครับ หลังจากเคารพธงชาติเสร็จแล้วนะครับก็จะเป็นการนะครับให้ความรู้จากวิทยากรทั้งหกฐานนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นการชมฐานการเรียนรู้นะครับฐานต่างๆนะครับทั้งหมดหกฐานนะครับฐานแรกจะเป็นฐานการกวนน้ำยาอเนกประสงค์นะครับแล้วก็ฐานที่สองนะครับจะเป็นการ นะครับฐาน คนเลี้ยงไส้เดือนนะครับฐานที่สามจะเป็นขยะทองคำนะครับการคัดแยกขยะนะครับแล้วก็ฐานต่อไปนะครับฐานที่สี่จะเป็นคนเอาถ่านนะครับไปเป็นการเผาถ่านคนเอาถ่านนะครับแล้วก็ฐานต่อไปนะครับจะเป็นฐานเซนวิชปลานะครับการทำเซนวิชอาหารปลาโดยใช้ นะครับสิ่งของเหลือใช้หรือใช้ ฟางใช้เศษอาหารนะครับแล้วก็ฐานสุดท้ายนะครับจะเป็นการนะครับขยายพันธุ์พืชคนรักป่านะครับจะเป็นการตอนกิ่งมะนาวกิ่งมะกรูดนะครับแล้วก็จะรับประทานอาหารร่วมกันนะครับแล้วก็มีการวันนี้นะครับทาง นะครับทางหมวดเจนนะครับทาง กลุ่มลาดย่าหนึ่งศูนย์เจ็ดนะครับก็ยังมีการแจกพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมนะครับมะพร้าวเตี้ยมะพร้าวน้ำหอม นะครับแล้วก็มีแจกเสื้อนะครับแล้วก็แจกกระเป๋านะครับแล้วก็น้ำยาล้างจานให้กับผู้ที่เข้าร่วมทั้งหมดที่เชิญมานะครับวันนี้รวมทั้งสิ้นประมาณสามสิบท่านนะครับจากสิบห้านะครับวันนี้ก็จะประมาณสามสิบท่านที่มาร่วมใกล้จะถึงเวลาแล้วครับท่านที่ได้ยินเสียงประชาสัมพันธ์นี้ขอเชิญนะครับมายังสถานที่นะครับบ้านนายรุ่งอรุณได้นะครับเพราะว่าจะเป็นการเปิดแล้วเดี๋ยวพระอาจารย์มาก็จะถือฤกษ์งามยามดีจะเปิดนะครับเปิดศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงนะครับตำบลจระเข้เผือกเผือกนะครับวันนี้ได้รับเกียรติจากท่านกำนันนนทนพรบุญคุ้มนะครับกำนันนิตยาบุญคุ้มของเรานะครับมาเป็นเกียรตินะครับในวันเปิดนะครับแล้วก็ทางกลุ่มสตรีแม่บ้านนะครับวันนี้ประธานใหญ่นะครับเจ๊ป๊อกเจ๊สมจิตอุดมสินค้านะครับแล้วก็ทางนะครับทางหมวดสุภาพนะครับทางกรม ทาง กรมนนะครับ ที่อยู่หมู่เก้านะครับก็มาร่วมกันแล้วก็ทางหลายหน่วยงานนะครับวันนี้ขอขอบคุณนะครับโดยเฉพาะพี่ๆทหารนะครับที่มาเป็นกำลังใจให้เราหลังจากที่เราท้อแท้หมดกำลังใจในการที่จะสานต่อนะครับวันนี้ได้เริ่มใหม่นะครับจากชีวิตใหม่นะครับก็ได้ความนะครับได้ความตั้งใจแล้วก็ความให้กำลังใจจากเจ๊ป๊อกนะครับพวกเราปรบมือให้เจ๊ป๊อกหน่อยครับ ครับผมจะขอสู้อีกครั้งหนึ่งจะทำศูนย์การเรียนรู้นี้เพื่อชุมชนและก็เพื่อหมู่บ้านของเรานะครับ ก็หวังว่านะครับ แล้วก็วันนี้ยินดีมากที่พวกเรานั้นมาร่วมกันนะครับ ท่านรองสุเทพสิงห์คีด้วยนะครับ ท่านเป็นศูนย์โคกหนองนาประจำอำเภอด่านมะขามเตี้ย ศูนย์ใหญ่นะครับของกรมพัฒนาชุมชนนะครับ แล้วก็หลายๆส่วนที่มาในวันนี้
ถ้าเรากินไม่หมดแล้วก็ไปขาย ใช่ไหมคะ มีแต่ลดลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต อันนี้ก็คือในหลวงของเรา อยากให้พวกเราทำอย่างนี้ ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดเราทำนี้ได้ทุกคนอาจจะอยู่กันไม่ลำบาก นะคะ อย่างหลายๆฐานอย่างพี่ลุงนี่ทำแต่ผู้การสุเทพก็ทำที่เรามาเปิดกันของท่านก็ทำมาเยอะ ก็คือใช้หลักอย่างนี้เหมือนกันโคกหนองนาโมเดลนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีอีกหกฐานที่พี่ลุงบอกว่าจะมีฐานคนไม่เอาถ่านคนมีน้ำยา หรือว่าฐานปลูกพืชปลูกผักอะไรพวกนี้เดี๋ยวจะมีวิทยากรมาทีนี้ เราก็ขอว่ากำนันอยากจะให้พวกเราร่วมมือร่วมใจนะคะร่วมมือร่วมใจกันที่ว่าทำตรงนี้ให้เป็นผลสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าพวกเรารวมพลังสามัคคีกันเมื่อไหร่เมื่อนั้นอะไรก็สำเร็จทั้งหมดนะคะ ก็เนื่องเนื่องในโอกาสวันนี้เป็นวันดีที่ว่า เรามาเจอกันหลายๆครั้งแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีหลายครั้งนะคะก็ขอให้ทุกๆคนมีเงินมีทองใช้นะคะ อยู่กันแบบ มีความสุขนะคะสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เรายังยากลำบากสิ่งนั้นเราไม่เอาแต่เราขอให้สิ่งที่ดีกับสิ่งที่งามอยู่กับเรานะคะขอให้เราไม่เจ็บไม่จนนะคะ ขอขอบคุณนะคะทุกท่านค่ะ